ไม่เข้า
สวัสดีครับ
ของวินแบบเล็กมาก
แต่ว่าพี่ปัดเข้า
อ๋อ
อันนี้คือเริ่มหรือยังเนี่ย
เริ่มละ
ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่
อันหนึ่ง นึงเราเราต้อง save ในจีก่อน
อ่าโอเค
เราคนดูครบสามแสนคน
สามแสน
โห
วันนี้เราเงียบทั้งไลฟ์
ไปนอนรอนะ
เรารอ
สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพราะท a เลนต์นะครับผม
แปลกแปลก
กูอินกูอิน ดูแป๊บ
แป๊บนึง อ่ะก็มาพูดคุยกันนะครับ หลังจากที่จบครั้งหนึ่งที่รัก The Bright Story อี พี สอง
The Best Story นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ
กูให้ก็ได้เป็นเดอะไบก็ได้ กูยอมแล้ว
เบาเสียงหน่อยนะครับทีมงานครับน้องน้องน้องฝึกงานนะครับเบาเสียงหน่อยนะ
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากดูไปแล้วครับ คอมเมนต์มาให้พวกเราดูได้นะครับ
ใช่ครับผม
บทอะไรวะ มีมีคนบอกบทอะไรวะ
อุ๊ย
บทอะไรคือไอ้บอล
ไอ้เฮ้ย
คุณจะเป็นไฟแล้วนะ
บทอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันก็มาบ่นอะไรแล้วว่าบ่นอะไรแล้วว่า
มึงไปไหนก่อนบอล นี่ไง
เดฟเลพวกเองชอบกันหรอ อ่าอะไร เดฟพวกเองชอบกันเหรอ
ไม่ได้ฟังผมอ่านแบบ
อ่า
คอมเมนต์เฉย
คิดถึงจังดิวชอบก่อน
เจ๊
ๆเฮ้ยเขามามาตรฐานเรื่องมากเลย
คุณอยู่ไหนครับ
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
บ้านเนี่ย
คุณอยู่ไหนครับ
คนเวลานี้เนี่ยมันออกไปไหนไม่ได้แล้วคุณคนต้องอยู่บ้านเนี่ยแล้วไอ้บ้าเลย
อ่าโอเค เห็นออกไปตั้งแต่สองทุ่ม
อันนี้คือยังไงฮะ
อะไรครับ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็
ไลฟ์
มึงดู
ครับ
ดูตรงอันนี้ดิเขาเรียกว่าไงมาตรงชื่อเขาดิของกูมันมีติ๊กถูกเลย
เออ
มันขิงเว้ย
เอาเลยนะ
อี พี นี้ได้ออกกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ฮะ
อี พี นี้ได้ออกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โห ไม่ได้คำนวณว่ะ
มัน
แต่ว่าว่า
คือแบบเยอะมากนะ
เป็นที่น่าพอพึงพอใจอยู่ เพราะว่า
อ๋อเป็นที่น่าพึงพอใจ
ใช่ก็ยังไงคือ มันก็น่าเสียดายอะพี่ คือเขาก็ออกเยอะขึ้นอะแต่ มันจะ ไม่อยากพูดว่ะเดี๋ยวเพื่อนจะเสีย
ไม่ไม่ไม่อยากพูดไม่ต้องพูดกูไม่อยากฟัง
เออใช่พี่เวียนไม่อยากฟังเหมือนกันได้เห็นในซีรีส์เยอะมากเลยป่ะ
ไม่คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาเขาถึงให้ผมออก
ว่าใน นี้อะ
อะไรนะ
คุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงให้ผมออกน้อย
อ่า
ทำไม
มันจะไปบังพวกมึงหมดไงล่ะ
เอ็นเจ
ไม่น่าทำไม
ใช่ป่ะวิปเปอร์มึงกับกูอะ
อยู่ว่าแม่งเหมือนโดนบัง
เหมือนกูออก
มันชาย
สองคนเลย
ใช่ไหม
ฮะ
เราสองคนมันชายอ่ะมันแบบ
เออใช่กลัวแบบเดี๋ยวไปกบแบบกลุ่มแบบกลุ่มเลกลุ่มแบบใครนะชื่ออะไรนะไบค์อะไรเงี้ย
งั้นดีแล้วออกนะนะ
เออ
ออก ดีแล้วถ้าว่าอย่างนั้นเราก็
หยอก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 
หยอก
อ่าเมื่อกี้นะครับทางเบื้องหลังครับมีอะไรจะถามนะครับ
มีคนถามว่า อ่า
อ๋อโอเคครับได้ครับ
เออใน อี พี สองเนี่ย เดฟเลนี่ยังไง
มี something หรือเปล่าครับ
เออ
ผมเห็นอยู่
ไม่ก็ไปฟังเพื่อนร้องเพลงมันมีอะไร
เราใส่ตรงสายตาเนี่ยคือยังไงเนี่ยอธิบายเนี่ยเนี่ยอธิบายเนี่ยอธิบายเห็นไหม
สายตา ไม่ คุณอะมองก่อนผมเห็น
เดฟอธิบายเลยฮะ
ไม่
คุณมองก่อน
เรา
มีคนถามว่าเนี่ยอธิบายสายตาตอนเล่นกีตาร์แล้วมองลงมาหน่อยเซ
เราไม่
สรุปไม่ได้อธิบายมันพยายามอธิบายมานานแล้วเนี่ย
ไม่เราด้วยความที่เราเล่นดนตรีอยู่ใช่ไหมแล้วเราเห็นมองไปกวาดสายตาไปแล้วเราก็เห็นแบบมีคนคนหนึ่งที่เขาแบบ
เออ
ยิ้มขึ้นมาแล้วก็แบบยิ้มตอบรับอะไรแบบนี้เข้าใจปะมันก็เป็นเรื่องปกติของ
มึง
คือมันแค่ interaction กับคนดูถูกไหม
มึงคือคนคนยิ้มอ่ะ
ก็ได้ใช่ไหม เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ค่ะ
คนยิ้มแบบ อะไรนะอะไรนะไม่ดี
ถูกต้องแล้วค่ะ
ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละครับผมมันก็เป็นสัญชาตสัญชาตญาณของมนุษย์นั่นแหละค่ะ
ก็จากที่เห็นก็แบบว่า ไอ เลกับไบร์ทก็แบบพยายามเชียร์เพื่อนไงอ่า
อ่าใช่เป็นกับไว้เชียร์เพื่อนอยู่แล้ว
แบบเพื่อนอุตส่าห์ได้ไปร้องเพลงที่ตัวเองแต่งมันก็ต้องแบบ
ไม่แต่ประเด็นอ่ะมันอยู่ตรงที่ว่าในจังหวะที่มีสายตาระหว่างเลกับเดฟอ่ะไอ้ไบร์ทนี่แบบไม่รู้เรื่อง คนอื่นแบบดูมีมาดหมดอ่ะ
กำลัง
อะไร
อันนี้เรื่องจริงนะ
รู้สึกแบบไร้มาดที่เป่งเลย
<laughs> ก็ตาม character ไง
เออตาม character ตาม character ใช่ใช่
character ของมึงไง
อ่ะแล้วคุณตีกลองรู้สึกมันไหมฮะ
ผมแล้วผมรู้สึกร้อนมากกว่าตอนนี้ตอนนั้นว่าตีนานมากคือก่อนจะถ่ายซีนนี้ได้คือแบบ
นี่คือ
อ้าว
คือ
ร้อนมาก
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนิ้วหรือเปล่าอยากเล่ามาตั้งแต่เล่าที่แล้ว
คือ อี พีอี พีที่เรา คือผมอยากเล่า อี พี ที่เราขึ้นคอนเสิร์ตมากเลยมันเป็น อี พี ที่ แม่งถ่ายทำนานมากๆมันนาน
เออจริงนานนาน
มันนานขนาดที่ว่า ดีดจนนิ้วแตกอะครับผม คือคนอาจจะคิดว่า ดีดปลอมหรือเปล่าแบบ lip sync ดีดจริงๆคือคือแบบ ห้าชั่วโมงมั้งวันนั้นอะ ดีดแบบ
เออใช่ประมาณ
นิ้วแตกอะ จนพี่วอกีตาร์ปิกพังอะปิกกีตาร์หักอะ
คือใส่สุดแรงเลยว่ะ
ร้องก็ร้องจริงก็คือตอนนั้นทุกคนมันหมดแต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดของคนฟังก็คือ
เออ
ห้ามร้องตาม
ใช
เออ่ เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ในเรื่องคือเราเพิ่งแต่งคือทาง่เบสอะเพิ่งแต่ง
ใช
ปากปากจะขยับตลอดเวลาแล้ว
จะแบบตามก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้
มา ตอนนี้คือ แฮชแท็ก the best เอ่อครั้งหนึ่งที่รัก อี พี สองเนี่ยติดเทรนด์โลกอันดับสี่แล้ว
อ่า
อ่า
ตบมือให้ตัวเองหน่อยฮะ
ขอบคุณนะเย้ เดี๋ยวเรามาลองพุ่งทะยานดีกว่าว่าคนนี้จะไปอันดับหนึ่งไหม
อ่าก็ถ้าเกิดสำหรับใครนะครับที่อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับหกคนนะครับอีกสองคนไม่อยู่ ก็ สามารถจะให้กำลังใจพวกเราใน Twitter นะครับโดยเล่นทวิตแล้วก็ แฮชแท็ก ครั้งหนึ่งที่รัก อีพี
อีพีสองนะครับผม
สองได้นะครับผม อ่ะ
แต่ว่า ไอเดฟในเรื่องนี้ก็จำเพลงแม่นเหมือนกันนะฟังทีเดียว
เ
เออใช่ไหม
ร้องตามได้เลยนะ
ออจริง
คือมันมันมีช็อตที่มันได้โชว์แบบ show off รอบหนึ่งไง
ไม่
ยอมยอม
คือ
ที่ได้ร้องอ่ะแล้วคือเอาเขาเอามาลงไงนะ
เสียงยอมเสียง เออ
แบบโอ้ย
มันเป็นสัญชาต
ไอ้ ถ่ายถ่ายรอบเดียวเหรอ หมายถึง
ไม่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 หลายรอบแต่ไม่คิดคือมันมันไม่มีในบทไงใช่ไหมก็ไปลองเพิ่มอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เออ
ได้ซีนมา
เออ
ตีคุณ มึงไม่เข้าใจหรอกไอ้ไอ้ไอ้ไบร์ทโถ
มันได้ซีนว่ะ
มันชื่อเรื่องอะไรนะสรุป The Bike Story ฮะ
ใช่
อืมเออสบายใจยัง
สบายใจอยู่
เฮ้ยแต่กูชอบ
ไม่น่ามึงเล่นคนเดียวเลยนะ
ชอบฉากห้องซ้อมดนตรีมากเลยนะเว้ย
ฮะ
ฉากห้องดนตรีอ่ะตอนไหน
เฮ้ยใช่ใช่ แสงสวยมาก
คือตอนทำ คือตอนไหนทำมันหาไอ้บีเวอร์มากคือ
อะไรกู
ไอ้ฉาก เฮ้ยไอ้ไอ้เบสอะมันมันอยู่วงเดียวกับเราแล้วนะเว้ย แล้วใช่แล้วบีเวอร์เท่านี้คือคุณอาจจะคิดว่ามันไม่น่ามีอะไรใช่ป่ะแต่ตอนไหนทำแม่งหลายรอบมากเพราะบีเวอร์แบบ ไม่เกี่ยวกับโรงเรียนแล้วเว้ยเฮ้ยเนี่ยกินน้ำโรงเรียนแหละ <laughs> เนี่ย แล้วมึงรวบไปหมดเลยแล้วมันฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อคือ คือคือพูดเร็วใช่ไหม
อ๋อ
เออ
โอเคจำได้ละ มันคือฉากที่แบบเราวันนั้นแหละไอ้งานกิจกรรมโรงเรียน
กิจกรรมโรงเรียนอะไร
เออนั่นแหละมันทัน
ไอ้ไอ้คำว่า ไอ้คำว่ากิจกรรมนี่คือโคตรปัญหาของผมเลย
กับโรงเรียน
เฮ้ย
กิจกรรมโรงเรียน
พี่ก็มีเหมือนกันคำคำคล้ายๆกันเลยว่ากิจกรรมโรงเรียน
ใช่ใช่ใช่งานกิจกรรมโรงเรียนเราก็โดน
คือแบบมันเป็นคำปัญหามากเลยตอนนี้คำนั้นหลายหลายรอบเหมือนกันคำปัญหากิจกรรมโรงเรียน
ใช่
เอาใหม่สิ
เนาะ
แล้วพูดใหม่สิ
กิจกรรมโรงเรียนนะฮะคือตอนนี้ผมได้มีการแบบพัฒนา
เออ
ฝีมือแล้วการพูดอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือจะจะไม่ค่อยเร็วแล้ว มั้งนะ มั้ง
แต่ว่าภาพที่ทุกคนเห็นว่าพี่บอตอนนี้เล่นบาสเก่งแล้วเพราะว่าได้ดิวสอนจากในเรื่องมาก็เลยแบบหมุนตัว
ใช่ครับ
layup เป็นหนึ่งทีตอนนี้คือทำได้แล้วเป็นเรื่องปกติเขาสอนกันมาหลายชั่วโมง
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจนะครับสามารถติดต่อ
เหรอวะ เหรอวะ
contact ดิวนะครับผมได้ที่เบอร์ <laughs> เบอร์ลูกี้ได้ให้เบอร์ไป
โยนเฉยเลยเว้ย
เดี๋ยวก็โทรมา
จะเล่นก็เล่นไม่สุด
คิดไม่ทัน
จะเล่นก็เล่นไม่สุด
ผมผมว่าไอฉากที่ดิวสอนเบสเล่นบาสอะผมว่าตัวพี่วอกเองคงขัดใจอะแกคงแบบอยากจะแบบปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ยแต่แกคง
เออ
อยากจะกระโดดดัง
แบบต้อง ตาม character ก็ต้องแบบเล่นไม่เป็นอะไรเงี้ย
เออ
สมุดไปไหน
อ่ะยังไง
ยังไง
ทายทายหน่อยทายหน่อยสมุดอยู่กับใคร
ถามบีเวอร์
ครับ
ฉากตีกลองยากไหม
ยากนะ
รู้สึกไงบ้างที่รู้ว่าจะได้ตีกลองในเรื่อง
โอ้ยตอนแรกตื่นเต้นมากเพราะว่าเราเล่นไม่เป็นเลยตอนแรกพี่แบงก์ก็เลย พาไปเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็ตีได้แค่เพลงมุมอะไรเงี้ย แล้วคือตอนตีมันก็แบบ อะไรนะใครทำอะไร
มีเสียงขำว่ะ
ต่อต่อ
ก็อะไรก็ตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นเพลงแรกที่ได้ตีครับผมเอาก็แค่นั้นแหละ
แต่ประเด็นของเรื่องนี้นะคือ ไอ้ไบร์ทเป็นคนวางแผนแต่ไม่ยอมไปคุยกับ
อ๋อ
ไม่
<laughs>
ใช่
ยอมไปคุยกับเฟิร์น
ให้ให้พี่วินไปคุยพี่วินเลิ่กลั่กมากในเรื่อง
เอ้า
ไม่ได้เลิกลากนะคือแบบเอา
ไม่เขาเรียกว่า
เอาไป acting
สุดๆ
เอ่อ กีไอเขาเรียกว่าอะไรวะแบบมอบงานมอบหมายงานให้คนเดียวไง
อ๋อมอบหมายงานให้คน
เพราะว่าเราเองก็มีหน้าที่ที่สำคัญ
มันมีหน้าที่สำคัญที่ต้องที่ต้องไปแกล้งไปแกล้ง
เออ ใช่ไหม
กูไปค้นกระเป๋าไอ้ดิวก็ได้
ล้ม
ไม่เบสต้องเป็นคนไปหาไงเพราะเราไม่รู้ว่าสมุดเบสเป็นยังไงเล่มยังไงอ่า
ไม่แล้วแล้วคุณคิดดูว่าฉากแบบเล่นบาสอ่ะ ของผมมีประมาณสามรอบมั้งผมไม่มีฉากชูเลยสักรอบไอ้ไอ้ไอ้ปักนี่แบบฉากเดียวปุ๊บแม่งได้ชูลงเฉยเลยผมแบบโอ้อะไรวะเนี่ย
ฝีมือไอ้น้อง
ยังยังไม่เห็นหน้าผมในฉากเล่นบาสเลยแบบ
ฝีมือล้วนๆเฮ้ยแต่จริงๆไอ้ฉากนี้น่าพูดถึงนะแต่ประเด็นคือเจ้าตัวเขาไม่อยู่
ตายแล้ว ได้ยินเหรอ
เออไอ้ไอ้ฉากไอ้ฉากเล่นบาสอะ
อ่า
ฉากที่มึงล้มอ่ะนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยไม่กี่รอบครับวันนั้น
โอ๊ย โอ๊ยมึงเจ็บผิดข้างแล้วอีกข้าง
เป็นฉาก
เหมือนจำได้ว่าคุณนอนหลับไปสองตื่นอะ
เออวัน
คือมันเป็น มันเป็นฉากที่เขาเรียกว่าไงอะแม่งถ่ายกี่ครั้งก็ไม่ผ่านอ่ะ คือด้วยความที่
ใช่
ไอ้ปัดไอ้ยินแล้วก็ผมมันอยู่ด้วยกันแล้วมันจะแบบ มันไม่สามารถควบคุมสติได้จริงๆว่ะ มันแบบไอ้ปัด
กระจกแตกเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
มาใจเย็นก่อน
รอจริง
เป็นไรไหมเนี่ย
ไอ้ปัดมันสุดล้นใช่ไหม แล้วมันก็กุมกุมเข่าไว้แล้วว่าโอ๊ยโอ๊ยไอ้หญิงก็ว่า เฮ้ยมึงเจ็บข้างนู้นไม่ใช่เหรอ
เอออันนี้คือโคตรฮา
แล้วมึง
แล้วผมก็จะแบบพยายามแบบไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวไม่ผ่าน
เออมึงคิดดูว่าถ้าเกิดแบบถ้าเกิดแบบเอามาลงนะเว้ยคือความคูลที่แบบไอ้ดิวอะทำมาตลอดหนึ่ง
เป็นไง
อี พี กว่าๆคือหายหมดเลยอะ
หายไปเลย
เออ
เอ้า เอาไอ้ไบร์ทมึงเก็บข้างขวาไม่ใช่ไม่ใช่ข้างซ้าย เหี้ยจบ
เออผมจำได้
เหมือนไม่ชง
ผมจำได้มันถ่ายหลายมุมมากเลยอะตอนถ่ายสุดท้ายเหมือนเลือกมุมเดียวเพราะนั่นเป็นมุมมุมที่ผ่านมั้ง ใช่ไหมผมจำได้มันมีมุมแบบหลายหลายมุมอะเรา
อ๋อไม่ตอนแรกเขาบอกว่าเขาถ่ายแล้วมันไม่โอเคเขาเลยว่าอยากได้มุมที่สวยที่สุดเลยเปลี่ยนมุมถ่ายดีกว่าแต่ว่าประเด็นคือไอ้ตอนแรกว่ายากแล้ว
อ่าเปลี่ยนมุมแทน อืม อืม
รอบรอบแรกเหมือนจะได้ไปรอบหนึ่ง
อืม
สรุปเขาก็ถ่ายใหม่อยู่ดี
อืมเพราะอยากได้แบบที่ดีที่สุดอะไรอย่างนี้
ไอ้เรารอบสองเนี่ย ใช่ที่ดีที่สุดนะครับ แต่รอบสองเนี่ยโคตรยุ่งเลย <laughs> ล้มไปแล้วรอบหนึ่งสักพักหนึ่งเฮ้ยโอเคไม่เป็นไรสักพักหนึ่งมีอีกรอบหนึ่งพุ่งล้มไปป้อง ประเด็นคือแบบไม่ใช่เสียงลูกบาศก์เสียงหัวปัดไปกระแทกเหล็กข้างหลัง
เออใช่
ใช่หรอ
จริงๆเออหัว
มันมีตอนนึงปัดหูกระแทกสักอย่าง
ชน
กระแทกจริง
ไอเสาแป้น
เออ
หาย
บาส
เออ
จริงเหรอ
ใช่
ที่หลับอยู่ไม่รู้เรื่อง
หลับหลับไม่รู้เรื่องกันหลับอ๋อพี่หลับอยู่
อ่าเขาบอกว่าที่สี่เทรนโลกแล้ว
ใช
ที่สี่
ใช่
่
แล้ว
ทุกคนรู้สึกไงบ้างฮะนี่เราก็ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
แป๊บนึงจะจบแล้วนะครับอีกอาทิตย์หน้าคืออาทิตย์หน้าคือจบแล้วนะครับ
ใช่
อ่า
นี่น่าเราสุดท้ายนะ
เขาบอกว่า
ใช่ถือว่า <laughs> ถือว่าเร็วเหมือนกันนะ
กางเกงสั้น
อะไรนะ
เขาบอกว่ากางเกงสั้นไปหรือเปล่าคือผมบอกเลยว่ามันเป็นปกติของ
มันเป็นมันเป็น
ออส
มัน
สไตล์ของวัยรุ่น
มัน
มันเป็นวัยรุ่นฮะวัยรุ่น
โอ้ตอนกูเรียนกูใส่สั้นกว่านี้
เออ
แต่ว่ากูตัดเองแล้ว
แฟนคลับถือไม้เรียวกัน
เออ
รัว
เขาบอกว่าสมุดอยู่ไหนสมุดนี่คือสมุดที่แบบ
เฮ้ย ปวดน้ำลายไหล
มันหล่นไปด้วย
ๆพี่บอลน้ำลายไหล
อะไร
เออใช่
น้ำลายไหลจริง
ฉากไหนวะ
น้ำลายไหลจริง ฮะ
ฉากไหนวะ
ฉากที่แกนอนนอนฟุบอยู่บนเตียงอ่ะที่แบบแกแต่งเพลงข้ามคืนอ่ะ
แล้วตื่น
แล้ว
อ๋อ
ตื่นสายอ่ะ
เออมันจะมีที่มืออ่ะมันจะเห็นเป็นน้ำลายซึ่งเป็นน้ำลายจริงไหลจริง
เนี่ย
เล่นจริงเล่นจริงตรงนี้
คนถามคนถามมาเยอะมาก
ว่า
ถึงเวลาแล้วบอกสิ ใครเป็นคนเอาสมุดไป
มันบอกได้แล้วเหรอ
ไอ้นั่นไง
บอกสิ
เออบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวให้มาติดตามกันดีกว่า
แล้วปุ๊บ ตัวเองตัวเองเอาไปไม่ใช่เหรอเฉลยได้แล้ว
เออขโมย
ใช่หรอ
เฮ้ย
เข้าไป
ไอ้บอสเราไปเหรอ
เออ
ฮะ เอ๊ะ
ไม่ครับซึ่งจริงๆอ่ะเนื้อเรื่องมันก็คือไบรท์เป็นคนเก็บสมุดได้แล้วก็เอาไปแต่งต่อดัง
เหรอวะ
เออ
นั้นปุ๊บก็เลยไปจดลิขสิทธิ์ก่อนแล้วก็ค่อยมาคิดบัญชีกับเบส
มึงเหรอ
แล้วมา
ทีหลัง
ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
มาฟ้อง
เออมาฟ้องร้องทีหลัง
มาฟ้องไอ้เบสว่าแบบทำไมเอาเพลงตัวเองไปร้องในงาน
ใช่แบบผมจดลิขสิทธิ์แล้วทำไมคุณทำอย่างนี้แบบไม่ถูกต้อง
แต่ตัวเองเทอยู่ข้างล่าง
งงว่าแบบเอ๊ะคนแต่งไม่ใช่คนร้องเหรอวะงง
จริงๆคือแบบมันแบบเป็นแผนการเนี่ยเป็นแผนการ
เออ
อืม
รอติดตามครับน่าสนใจครับตัวละครไบร์ทนะครับจะฟ้องร้องเบสยังไงนะครับผมในครั้งหนึ่งที่ไบร์ทนะครับ
ครั้งหนึ่งที่รัก
ครั้งหนึ่งที่ไป
ครั้งหนึ่งที่ไป
คือคืออินกับการเป็นซีรีส์ของตัวเองมากเลยตอนเนี้ย
โอ้ยโอ้ย
The Bite Story นะฮะ
ดีที่คุณเราบอกสั้นเกินไป
ต้องรอติดตามฮะ
ถ้าอยากให้มันยาวขึ้นใช่ไหมก็กดคูณนะครับผม ศูนย์จุดห้า นะครับจะได้ดูยาวขึ้นหรือถ้ายังไม่หนักใจก็
เออเออ
ศูนย์จุดสองห้า ก็ได้ครับผม
มีน้องบอกว่าตัด
เสียงเสียงเสียงเป็นยังไงเสียงจะเป็นยังไง
ตัดบทใบ
รู้สึกก็จะยันยานเลยอะไรฮะ
บอยพูดหน่อย
มีน้องบอกว่าตัดบทใบทีค่ะ
เฮ้ยผมไหนคอมเมนต์ไหนผมถูกใจมากเลยผมจะแต่มันจะปักหมุดให้เลยครับ
น่าสนใจนะ
อีเวน อีกสักพักจะเดินไปตู้เย็นแล้วนะคือหิวเหรอ
มุดพี่เบียร์หายไป
มันดูมีคนคือคนคอมเมนต์มา
อยากดูเยอะ
เมื่อไหร่จะได้ฟังเพลงเต็มบีเวอร์ครับ
อันนี้บอกได้ไหม บอกได้ไหมอ๋อยังยังไม่ได้นะครับ
แล้วก็ซีว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้
เย้
แล้วก็คืออย่างนี้นะ
ก็ถามก่อนรู้ความมั่นใจ
ๆว่า
รอติดตามรอติดตาม
ตอนนี้พวกเราทุกคนเก่งเรื่องโป๊แตก
เออใช่
กันที่สุดแล้ว
ใช่กลัวหลุดนะครับ
คือยิ่งพูดคือยิ่งไลฟ์คือยิ่งกลัว
ใช่
คือเรา
ก็เลยไม่กล้าพูดอะไรมาก
เราถามตรงๆตรงนี้เลยแล้วกันว่าแบบว่าได้ไม่ได้อะไรได้ไม่ได้
ใช่ว่าได้ไหม ได้ไหมอะไรอย่างนี้ฮะ ก็เลยเหมือนเขาบอกมาว่า อี พี สุดท้ายใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขาเรียกอะไรอะ เทรนถึงเทรนโลกอะไรสักอย่างอะจะจะมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมถูกไหมฮะ
เอ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ จะมีเซอร์ไพรส์จะมีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ อ้าว
อันนี้ก็ยัง
อ่ะยังไม่บอกไม่ได้ยังบอก
บอกเขาไม่
อันนี้ก็
เออ
ไม่ได้
ยังไม่รู้เอาจริงพวกผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเออ
บอกบอกเขาไม่เซอร์ไพรส์ แม่
ผมรู้
อาจจะไม่มีอะไรเลยก็
ผมรู้
เซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์
ถ้าเราชอบเก่ง
เขาบอกว่าเฟิร์นร้องไห้ทำไม
เออนี่คือยังไม่ได้กินข้าวเย็นใช่ไหมเห็นมานานแล้วเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับ
ไอ้บ้านเหรอ
อยากกินบ้างเลย
นั่นเองพี่วิน
แม่ฝากให้ไบร์ทไปซื้ออะไรที่ตลาดเหรอ
ไป
ตอนนั้นคือ จริงๆคือไบร์ทเนี่ยเป็น ลูกเศรษฐีฮะเพราะฉะนั้นจริงๆน่าจะไปฝากเหมาตลาดที่แบบเป็นซื้อที่ในตลาดนะครับผมมันก็หลายอย่างนะฮะตรงนั้นก็ร้านแถวนั้นพื้นที่ดินแถวนั้นอะไรตลาดแบบ อุ้ยเต็มอ่ะ
ตอนถ่ายตอนถ่ายอ่ะก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรอะนะแต่ว่าพอมาดูอะรู้สึกกูไม่น่าไปคบไอ้ไบร์ทเลย
เออ ผมว่าไอ้ไบค์มันเบอร์เจอร์เหมือนกันนะ
สีสันไงสีสันถ้าเกิดไม่มีนี่คือกลุ่มอย่างเงียบเลยนะเว้ยคนอย่างไบร์ทเนี่ยมันจะเป็นคนที่จำเป็นต้องมีในกลุ่มเพื่อน
ไม่เป็นไรให้ให้ต้าเล่นแทนก็ได้
โอ้โห ต้ามันติ๋มว่ะดู
กูอยากจะโบ๊ะบ้า
ดูดูหน้าถือกระเป๋า
ดูดูต้าสะพายกระเป๋า
ดูหน้าสะพายกระเป๋าต้า
น่าน่ารักไง
แบบดึงสายสุดดึงสายสุดดึงสาย
น่ารัก ดึงสายสุด
คือคือผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมไอเดฟมันถึงได้แบบสะพายกระเป๋าอย่างเท่ๆไอกระเป๋าที่อะไรเงี้ยแ
สุด
เออ
ต่ของผมมันได้สะปาไอสะพายกระเป๋าที่มันข้างๆว่ะแบบว่าสะพายอย่างเงี้ยเสียเงินด้วยนะ
เฮ้ยของผมเขาเรียกอะไรนะจาขอบเหรอ
แบบ เออจาขอบดิเออกูมันกูอยากแบบถือจา
เออจาคอจาคอ
แต่แต่ผมไม่ได้ถือ
ขอบบ้างเลยแม่งเท่
ผมถือแบบ
เออถือแบบอย่างนี้แบบไหน
เป็น เป็นแบบกระเป๋าสายลับอะที่ตอนที่ถือไปคุย
อ๋ออ๋อใช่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 ถือถืออยู่ถือถือหัว เรียกว่าอะไรวะ
เฮ้ยกินน้ำยังหล่อ
ผมว่าเอาใบไปเก็บ
จริงๆบทไบร์ทเริ่มไม่สำคัญแล้วเอ้ยเสียใจนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเศร้าจริงนะเนี่ย
คุณ
ไว้น้อยใจเดี๋ยวสิ
คุณ เอ อคุณอย่าคิดอย่างนั้น
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว อี พี หน้าพูดมากกว่าเดิมนะไม่รู้ด้วยนะ
เออ ถึงมันจะเป็นเรื่องจริง
เสียใจนะเนี่ย
อ่ะเรามาถามงี้ดีกว่าว่า ชอบอ่าฉากไหนที่สุดในแบบว่าใน อี พี นี้ อี พี สองเมียไม่จำเป็นต้องเป็นฉากตัวเองก็ได้แบบ ฉากที่ดูแล้วประทับใจใน อี พี สอง
อืม
หรือจะเป็นฉากตัวเองก็ได้อ่ะเริ่มจากพี่บีเวอร์ก่อนเลยเห็นกำลังนั่งคิดอยู่
ก็คิดก็คิดออก
อะไรคือการถามเห็นกำลังนั่งคิดอยู่ก็เลยถาม
เออ ใช่
ต้องคิดออก
แม่งหมด
ใช่
เออ
ก็คิดอยู่
ก็เป็นคนคุยคนคุยอีเดี๋ยวนี้หลุดพยายามหลุดแล้วต้องจิ้มเลย
ก็ชอบฉากเอ่อเพลงมุมขึ้นตั้งแต่ตอนพี่วออยู่ในห้องอะไรเงี้ยอันที่เขาเขียนเพลงแล้วก็ร้องอ่ะตั้งแต่ต้นจนจบเลยแบบจนตัดไปตอนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อ่า อืม
เป็นแบบที่เราคิดไว้ตอนไหนทำอะไรเงี้ย
พูดถึงว่าพี่วอก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีมากเนาะ
ดีดีเกิน
อืมมา ปัด
ลืมชื่อไอ้ไบร์ทมึงอะ
เออ
เรื่องไหนเลยกูคิดก่อน
มึงอะ
เออ
ชิบเป่งละ
ยังไงยังไงยังไง
อ่ะจริงๆคือด้วยความที่ <laughs> มันขำอะไรวะ คือวันเนี้ยซีนดีมันหลายๆซีนมันสนุกเนาะมันรู้สึกสนุกกว่าวันแรกอีก
อืม
มันประทับใจหลายๆซีนเลยแหละ
อืม
ทั้งความสัมพันธ์ระหว่าง อ่าทั้งกลุ่มเราแล้วก็กลุ่มเขาอ่ะ เก็ตปะ
อ่ะเกียรติครับเกียรติครับ
ไม่คุยกับกูแล้วไม่คุยกับกูแล้ว
ซึ่งซึ่งผมงงว่าเราไปรู้จักกันตอนไหนวะแบบสองกลุ่มอ่ะหรือว่ามันรู้จักกันอยู่
เออ
ยังยังไม่รู้จัก
แล้ว
ยังไม่รู้จักกันเลย
อ่ะเหรอ
ยังไม่รู้จัก
ใช่จริงๆไม่รู้จัก
แต่สนิทกันว่าแบบเสียงดนตรีแบบเพลงเนี่ย
จริงๆคือ
ก็คือก็คือ เดฟกับต้าไปสนิทกับเบสเพราะว่าทำวงดนตรีไงแล้วแล้วเราก็ค่อยๆมารู้จักกัน
อืม ด้วยกันอืม
ใช่ประมาณนั้นมากกว่าคือเบสเป็นตัว
ทีหลัง
อ๋อไอซี
เชื่อม นั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซีนที่ชอบที่สุดอ๋อเอาเป็นซีนนั้นละกันซีนใน ห้องดนตรีชอบ mood and tone ของซีนนั้นมากที่ เป็นเอ่อระหว่างระหว่างก่อนคอนขึ้นคอนเสิร์ตอะนึกออกปะ ที่ในห้องซ้อมอะที่เป็นจังหวะที่เบสเล่นเพลงที่ห้องตัวเองหลังจากนั้นไปที่ห้องซ้อมอะ
เออ ก็ ก็ซีนเดียวกับกูไง
อ้าว
เออกูก็พูดซีนนั้นไป นั่นแหละห้องซ้อมแล้วก็นั่นแหละเป็นคอนเสิร์ต
เออแต่ซีนนั้นอะคือชอบ mood and tone ของแสงมากๆส่วนถ้าเกิดซีนการแสดงแล้วกันซีนการแสดงก็ไม่พูดไม่ได้ครับซีนตอนที่ไอ้หยินเล่นกับพี่วอ
อืมน่ารู้สึกว่ามันแบบ มันแบบว่าเขาเรียกอะไรหวานแหววเออมันหวานแหววเนี่ย
มันเขินเนาะ
เออมันมันเขินจริงแล้วก็ผมชอบประโยคอันนั้นมากที่สุดก็คือไอ้พอเล่นจบปุ๊บแล้วมันทิ้งท้ายประโยคด้วยการที่แบบกูจะรอฟังนะอ่า
เออ เอออันเนี้ยมันเป็นแบบ โรแมนติก
ที่พี่ทีมงานข้างหลังนี่คือกรี๊ดอะผมไม่ได้ฟังประโยคเลย
แบบ กรี๊ดกันแบบกรี๊ดกันหูแตกเลยผมแบบ
กรี๊ด
โอ้ยนี่แหละอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละหูแตกเลย
อ่ะ มาน้องวีล่า
ที่จริงวินชอบฉากเดียวกับบีเวอร์แต่ว่าก็ หาฉากอื่นแล้วกันฉากคือที่จริงฉากนะมันเป็นฉากที่แบบรู้สึก
อ่ะ
mood and tone สีทุกอย่างมันดีมากเลยนะไล่ตั้งแต่พี่วอลร้องในห้องไปถึง
อืม ใช่ใช่
ห้องดนตรีแล้วไปคอนเสิร์ตรู้สึกแบบมันตัดแล้วแบบ
อืม เออ
ดูดี smooth
อืม ซึ่งซึ่งตอนแรกแบบ ทางพี่ผู้กำกับก็บอกไว้แล้วว่าจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่พอมาดูก็เป็นแบบยิ่งกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอืม
ใช่ใช่ เป็นไปตามที่คาดหวัง
แบบ smooth มากแล้วก็ดีกว่าที่คิดไปเยอะมากครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นฉากที่มินชอบก็คือฉากตอนที่แบบว่า เหมือนไบร์ทไบร์ทกับเลอ่ะผลัก ช่วงที่กำลังผลัก เอเบสออกไปแบบเออมึงไปให้
อ๋อไปเล่นบาสใช่ไหม
ไปเออไปเล่นกับมันเลย
อ่
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
า
แต่จริงๆผมชอบฉากนั้น
ไอไอไอนี่ไอนี่
ที่จริงเหมือนชอบชอบชอบ ชอบ
มูดเหรอ
เหมือนแบบ mood ของเพื่อน
ความเป็นเพื่อน
ของพวกเราอ่ะว่าแบบเออแบบเออมีชนหมัดก็คือที่จริงมันก็ไม่ได้แบบมี
เออ
fix อะไรหรอกแบบว่ามันชนหมัดพอดีมันก็ชน
ใช่แต่เรา
improvise ไปเรื่อย
หมัดเออ
improvise กันไปเรื่อยๆ
เลยรู้สึกว่ามันแบบออกมาดูแบบเป็นเพื่อนจริงๆแล้วก็ที่จริงมันก็เป็นเพื่อนกันจริงๆนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าแค่หมายถึงว่าออกมาดูดูเด็กดีอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ใช่อะ
ๆอ่า
ดูคิดถึงเพื่อนๆในวัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆผมชอบฉากนั้นของพี่เหมือนกันนะฉากที่ไปขอเฟิร์นสอนคณิต <laughs> เอ็ม วี พี of this อี พี
แต่ว่า
อ่ะ
อย่างเลิกละ
แล้ว
อ่าแล้ว
ไอบอลน่ะ
แล้วแล้วแล้ว
แล้วบอส
ไอบอลน่ะไอบอลไอบอลน่ะ
นันดนล่ะ
แล้วแล้วคุณคิดว่าไงคุณชอบฉากไหนนะ
ที่จริง ฉากที่ผมชอบที่สุดคือก็เหมือนทุกคนนั่นแหละคือเป็นฉากที่ ร้องเพลงก็คือไล่ตั้งแต่พี่วอซ้อมคนเดียวแล้วก็ ไล่เข้าไปถึงตอนบนเวทีฮะคือ คือมัน smooth มากแล้ว transition มันเหมือนมันให้ไว้เหมือนเป็น เอ็ม วี อะฮะนึกออกไหมมันไม่ใช่แบบซีรีส์อะเออมันจะเป็นไว้แบบ เอ็ม วี เอ็ม วี vibe อะไรประมาณนี้
ถูกจังหวะเป็น
นั่น รู้สึกว่ามัน มันมีรายละเอียดเล็กๆอยู่ในนั้นนะเยอะมากเลยคนคนดูต้องแบบไปเจาะอย่างว่ามันเป็นรายละเอียด อะไรบ้างอะนึกออกไหมคือมันมันมี detail หลายอันที่เขาใส่ไปแล้วมัน แล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะนึกออกไหม แต่บางอันก็
แต่แต่ detail ที่ผมชัดคือฉากที่คุณมองตากับเล
เอ อฉาก
อัน
เฮ้ย
นี้คือต้องพูด
อันอันอัน
ไม่
ฉากนี้คือต้อง
อันอันนี้
ไม่
พูด
คือชัดมาก
ไม่ไม่มีเห็นคุณรู้ได้ไงว่ามองตากัน
มันชัดเจนจ้ามัน
มันถ่าย
เรื่องครับ
ชัดเจน
ถ่ายหน้าเบแล้วถ่ายหน้า
เออคิดดู กูอยู่ข้างหลังเนี่ยกูตีกลองกูยังเห็นเลยว่าเขามองตากัน
เออ
กูกูอยู่ข้างหลังเนี่ยกูเป็นคนตีกลองไง
เออ
เฮ้ย
มันชัดเจนขนาดนั้นน่ะ
คุณ คุณนี่ทำจังหวะเพลงเสียเลย
เออ
คุณแบบไปโฟกัสเรื่องอื่นอ่ะ
เอ้าผมก็ต้องดูสิ่งรอบข้างต่างๆกันนะฮะ
เออมาเดี๋ยวสุดท้ายนี้ก็ให้
เอ้ย เฮ้ย มันมี
ฝาก อะไรนะ
มันมีอยู่ฉากหนึ่งฉากมันมีอยู่ฉากหนึ่งที่ ฉากที่ผมอ่ะเดินไปชวนไอ้เบสอ่ะเข้าวงอ่ะ ที่ที่บอกว่าเอ้ย
เฮ้ย
หน้าตรงเดียวกับกูไหมที่มันนั่งอยู่ตรง stadium อ่ะ มันมีช็อตหนึ่งที่กูฮาตัวเองมากคือกูอะ จะบอกพี่บอกว่าเอ้ยมามาอยู่วงเดียวกันนะแต่แบบเอ้ยไม่จับดีกว่ากูจับไหล่ตัวเองดีกว่า <laughs> คือมันจะแบบ
เอ้าคือ
มันจะแวบหนึ่งเลยเว้ยคือเหมือนกูแบบคว้ามือแบบเงี้ยจะจับไหล่พี่บอกแล้วเอ๊ะน้ามึงมาอยู่วงเดียวกูดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวต้องไปดู
เดี๋ยวขอมาดูอีกรอบดีกว่า
ทำไมกูจำไม่ได้วะ
เออคือแบบ คือคือตอนกูทำอ่ะกูก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาอันนี้มาแต่ว่าเหมือนตอนทำกูแบบจับไหล่ดีวะเฮ้ยแต่กูก็ไม่สนิทนี่หว่าเฮ้ยกูจับไหล่ตัวเองก็ได้ <laughs> แต่มึงอะไปแล้ว
แต่ว่ามันก็อาจจะดูเหมือนของจริงก็ได้นะแบบว่า
เออ
จะจับ
เฮ้ยอะไร
เอ้ยกูยังไม่ได้สนิทขนาดนั้นนี่หว่า
ทำไมกูไม่เห็นแล้วนะ
เก็บรายละเอียด
แต่ฉากนั้นฉากนั้นคือแบบว่าเบสแบบเหมือน อยู่ในโลกของตัวเองอ่ะไม่เห็นเลยว่ากูมายืนฟังอยู่ข้างๆ
ใช่ใช่ไม่เห็น เออผมก็งงว่าเอ๊ะ
ใช่ป่ะ
มันไม่เห็นได้ยังไงวะงงเหมือนกันว่าเอ๊ะกูเดินมาขนาดนั้นสองคน
มันเป็นปกติของนักดนตรีเว้ยนักดนตรีเวลาเล่นแล้วมันจะแบบหลุดไปอีกโลกหนึ่ง
ก็ใจ
อ่า ตัวแค่ตัว
อ่ะก็วันนี้นะครับพวกเราก็ประมาณนี้ก็ถ้าเกิดใครนะครับอยากจะให้กำลังใจพวกเราหรือว่ามีคอมเมนต์ feedback อะไรอย่างนี้ก็ไป Twitter นะครับช่วยกันปั่นแท็กด้วยแหละครั้งหนึ่งที่รัก อี พี สองนะครับใน Twitter
ใช่
ให้ดันไปถึงเทรนโลกอันดับหนึ่งได้ก็จะดีนะครับผม
ก็อยากให้ติชมกันเยอะๆนะครับก็แบบว่าเราจะได้รู้แบบข้อดีข้อเสียของตัวเองก็จะได้นำไปพัฒนาต่อ
ครับผม ปรับปรุงต่อไป
อ่
ใช
นะครับผม
า
่
หรือถ้าใครเนี่ยอยากจะด่าอะไรไบรท์เนี่ยฮะ
มา เออ โอ้ยจำเปี้ย
เดี๋ยวเนี่ย
ตบกูสองรอบแล้ว
จบจบจบ
ก็สามารถไป
inner มันพาไป
ทวิตได้ใน ครั้งหนึ่งที่รัก
อ่า
อี พี สองนะครับ
ครับ
มา
ผม
ผม
แล้วถ้าเกิดจากอยากจะดูย้อนหลังเนี่ยต้องไปดูที่ไหนเอ่ย
อ๋อช่องของผมเลยครับผม
อ่า
ไม่ใช่ มา
ถ้าเกิดใครจะติดตามเรื่องครั้งหนึ่งที่รักนะครับดูในช่อง ไลน์ ที วี อย่างเดียวนะครับผม
เท่านั้นนะครับ
เท่านั้นนะครับผมจะ
อืม
ครับผม
มา
ได้ช่วยกันปั่นวิวด้วย
แล้วก็วันพรุ่งนี้ที่อย่าลืมว่าพรุ่งนี้มีอะไรนะ
อ๋อมี teaser เอ้ยวันนี้วันนี้วันนี้ teaser เพลงมุมนะครับเพลงของพี่บอ
ไม่ใช่ teaser วันนี้วันนี้ teaser อืม
ซึ่งเราบอกมากกว่านี้ได้ไหม
ก็พรุ่งนี้ก็ก็คือ
ไม่แต่เขาได้
on air ไง
โอเค on air เพลงมุมของพี่บอนะครับผม
ก็คือ วันพรุ่งนี้
ซึ่งมีเซอร์ไพรส์ด้วยในเพลงมุม
อ่ามีแค่นี้แหละมีแค่นี้แหละ
เพราะผมเป็นคนดูเองเลย
ไอบอลมีอะไรจะฝากเปล่า
ผมเป็นคนดูของดี
ครับผมก็ฝากด้วยครับผมแล้วก็ฝากเพลง Viewer อีกเพลงหนึ่ง
อ่
เอ้ย
เย้เย้
า
เฮ้ย
ไม่ทิ้งเพื่อนด้วย
มึงมึงแม่งหนักว่ะ
แล้วก็ฝากเพลงผมด้วยนะครับผมแต่ยังไม่ได้ปล่อยตอน
แล้วหยุดพูดอยู่แค่นั้นเผื่อมันจะมีอะไรออกมา
พอแล้วแหละ เออมา
ครับผม
ครับผมวันนี้ก็ไปนอนก่อนนะครับทุกคน
อ่าใกล้ละ
อย่าลืมดูแล
แค่นี้แล้ว ขอบคุณมากๆนะครับ
อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนอนในช่วงนี้
ครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่ ตามที่นิชาบอกเลยครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับขอบคุณครับไว้ติดตามกันเจอกันใหม่
ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
อี พี หน้าสัปดาห์หน้าครับ
บ๊ายบายครับ
เจอกัน